สัตว์เลื้อยคลานอย่างตัวเงินตัวทองหลายๆคนก็ถึงกับยี้แล้วก็แสดงอาการตกใจกลัวได้เมื่อไปเจอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปที่สวนลุมพินีนะครับก็อาจจะมีโอกาสเจอเจ้าตัวเงินตัวทองเยอะเลยนะครับนี่เดินมาแบบนี้เลย ลักษณะนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานครับถ้าเกิดสังเกตดูลิ้นเนี่ยเป็นสองแฉกคล้ายๆกับงูแต่ว่าเขาตื่นคนนะเวลาเจอคนเขาก็รีบวิ่งหนีเหมือนกันวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมกทมจะลงพื้นที่จับตัวเงินตัวทองนี่แหละครับที่อยู่ในสวนลุมพินีเป็นครั้งที่ 3 หลังสำรวจพบประชากรมีมากกว่า 400 ตัว หลังสร้างความเสียหายให้กับต้นไม้ ผู้มาใช้บริการมาออกกำลังกายก็หวาดกลัวกันไปนะครับขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ก็บอกว่าเสี่ยงทำลายความสมบูรณ์ระบบนิเวศถ้าเกิดว่าไปจับมันออกไปจากพื้นที่นี้ติดตามจากรายงานของคุณนริศราบุญศรีครับ
ตัวเงินตัวทองที่แหวกว่ายไปมาอยู่ในสระน้ำพฤติกรรมลักษณะนี้กลายเป็นภาพที่ชินตาสร้างสีสันให้กับผู้คนที่วนเวียนเข้ามาใช้บริการภายในสวนลุมพินี อย่างชมรมรำไทเก๊กกลุ่มนี้นัดรวมตัวกันที่สวนลุมพินีเพื่อออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันพวกเขาไม่หวาดกลัวเมื่อตัวเงินตัวทองนั้นเลื้อยผ่าน
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่มันต่างคนต่างอยู่อ่ะคือมันก็อยู่ของมันเราก็อยู่ของเราอ่ะนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนกับในนี้เนี่ยซึ่งมันมีนก ซึ่งมันก็บินไปมาได้แล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยมันก็ขึ้นจากน้ำแล้วขึ้นมาอยู่บนบกได้แล้วมันก็ไม่ได้แบบมาทำร้ายใครนะคะ
เช่นเดียวกับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนักปั่นจักรยานที่ใช้บริการภายในสวนลุมพินีมานานกว่า 10 ปีพบเจอตัวเงินตัวทองนอนกลางถนนอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่เคยประสบอุบัติเหตุเผยกังวลหากไม่มีตัวเงินตัวทองแล้วระบบนิเวศอาจเสื่อมลง
เราจับก็ไปปล่อยหมดเนี่ย มันจะเสียระบบนิเวศ เพราะเขาอยู่ในบ่อเนี่ยเขาสร้างระบบนิเวศเขากินปลากินอาหารอะไรต่ออะไรไว้นะครับทำให้น้ำเราดีอะไรต่ออะไรเราดีได้ครับ
เวลาเราปั่นเจอมาขวางตรงถนนอย่างเงี้ยค่ะเราต้องยังไงอะ
เราต้องหลบ เราหลบ เราหลบเราหลบเขาครับ
เราหลบเขาเนาะ
เราหลบครับครับ
เราส่งสัญญาณให้เขากิ้งกิ้งกิ้งเขาหนีเขาอ่ะส่งสัญญาณเขาก็รู้
เราหลบเขาครับ เราหลบครับเรารู้เขาอยู่กับที่เนี่ยเขาไม่ไปเร็วหรอกครับเราหลบก็ได้ครับ
เขาไม่เคยมาสร้างอันตรายหรือว่ามาทำให้เราประสบอุบัติเหตุไหมคะ
ไม่เคย ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยครับ
หลังจากที่ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจภายในสวนลุมพินีแห่งนี้ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะตัวเงินตัวทองที่เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันนี้นะคะเป็นตัวที่ 20 แล้วค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้เองกทม.ก็จะลงพื้นที่จัดระเบียบตัวเงินตัวทองที่กทม.อ้างว่าภายในสวนลุมพินีแห่งนี้มีตัวเงินตัวทองมากถึง 400 กว่าตัว ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ระบุตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์บ่งชี้ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศควบคุมปริมาณหนูงูและกินซากสัตว์เป็นอาหารหากนำออกจากพื้นที่อาจทำให้สัตว์เหล่านั้นมีจำนวนมากขึ้นทำลายความสมดุลของธรรมชาติ
ตัวเหี้ยที่อื่นงูเหลือมงูหลามมันก็จะเข้ามา อยู่ในสวนลุมเพราะมันมีอาหาร คิดในมุมกลับกัน คุณเอาตัวเหี้ยทยอยย้ายไป ไม่ว่าจะเป็น 10 ตัว 50 ตัว 100 ตัว 400 ตัว จากสวนลุมไปอยู่ที่ราชบุรี แล้วคิดว่าในพื้นที่ราชบุรีเนี่ย จะรองรับไหวไหม เพราะตัวเหี้ยเนี่ย มันกินซากนะ มีซากพอให้มันกินไหม
กทม.จับตัวเงินตัวทองออกจากพื้นที่สวนลุมพินีแล้ว 2 ครั้ง รวมกว่า 80 ตัว และวันพรุ่งนี้เป็นครั้งที่ 3 ก่อนนำไปปล่อยที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน จังหวัดราชบุรี บนพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ คงต้องจับตาหลังจากนี้ เมื่อลดจำนวนตัวเงินตัวทอง ภูมิทัศน์ภายในสวนลุมพินีจะงดงาม สมกับการเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของไทยมากน้อยเพียงใดนริศราบุญศรี สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน